แชทมีมพืชปะทะซอมบี้ โอ้โหเป็นกูกูเลิกเล่นแชทเป็นกูกูไม่เล่นแล้วอะขนาดเนี้ย เออยอมให้เครื่องตัดหญ้าแม่งจัดการให้หมดเลยจบง่ายดี โหดไป ไม่ช่องไม่ใช้แล้วเครื่องตัดหญ้าเห็ดดำพอแชทจริง จากซิกมา มาร์ค56นะฮะ ค่าบัตรเท่าไหร่ครับ25แสงอาทิตย์ เออถูกอันนี้ถูกก็ได้สำหรับใครที่อยากจะไปนะฮะอย่าลืมจ่ายค่าดวงอาทิตย์25นะครับผมเพื่อเข้างานนี้อะไรวะแชท อันนี้เราเคยเห็นในมีมเราละ ตายฮะเนี่ยทั้งแก๊งเนี่ยมึงโดนแน่ นี่แหละสมองกูตอนตี 3แชท เดี๋ยวนะพี่ชายทำไมเหมือนซอมบี้จังเลย เป็นไงล่ะโดนถั่วยิงใส่หน้าแชท นี่แหละความรู้สึกประมาณซอมบี้คงจะประมาณเนี้ย พี่คะหนูเปียกหมดแล้วเออมันก็ไม่แปลกกันรุ่นนี้เขาแถมน้ำลายให้ด้วย ที่ตายสิกูโอ้ มันมีคนมาเป็นคลิปจริงด้วยแชท คือมันคิดว่ามันยิงน้ำแข็งออกไปมันออกเป็นอะไรโคตรพ่อพลังพิเศษอะแชท มันก็ต้องเป็นถั่วอยู่แล้วสิ อันนี้เคยเห็นในคลิปมีมที่เคยผ่านมาอะไรเนี่ย จบแล้วชัดพืชแพ้เรา
Thing.
ถ้ามึงจะว่าอย่างนี้ให้พ่อมึงเล่นเถอะ
Makin banyak orang miring ngurusin hidup orang lain mulu, mungkin hidupnya kagak penting. Banyak banget yang ngomongin, tapi gue
เออมันมีเลือดเยอะนะแต่โดนไอตัวนี้แดกทีเดียวอ่ะหายเลยแชท แชทกูรู้แล้วว่ามึงคิดอะไรอยู่อะแชท คือไอเรื่องต่อยกูไม่ได้อะไรหรอก แชทไม่เอาแชท นั่นพืชนะแชท นั่นพืช มันแค่ดอกทานตะวันแชท เออมึงอย่าให้คิดพี่เดฟผมสะบดดิ เดี๋ยวดูลูกพี่เดฟผมสะบด อันนี้เต็มตัวป้องกันซอมบี้ใช่ไหมอันนี้คือป้องกันมาตรการขั้นสุดชัดแบบว่าเดินไปไหนเนี่ยไม่ต้องกลัวซอมบี้เลยโดนซอมบี้โดนยิงแน่นอน อ๋ออย่าบอกนะว่าพี่ชายข้างหลังคือซอมบี้อ่ะ พอดีจุดโฟกัสของผมมันไม่ได้อยู่ที่ซอมตัวแบบคนที่เล่นเป็นซอมบี้นะเว้ยมันอยู่กับคนที่ปารองเท้าอ่ะ
When you're close to me.
แชทนั่นพืชแชทนั่นพืช จริงๆมันก็ไม่มีอะไรหรอกมันก็แค่แอนิเมชันน่ารักเฉย โอ้พี่ชายเล่นเกมระยะยาวจัดเลยอ่ะพี่ชาย วันนี้มันจะจบไหมอะประเด็นอะ
The zombies are coming.
เดี๋ยวแชทมันคนละคำหรือเปล่าล่ะซอมบี้ระบาดเริ่มต้น คนส่วนมากโอ้พระเจ้าเรากำลังจะตายผม ปลูกมาเกิน40-50 วันนะกูว่าโดนซอมบี้แดกก่อนแล้วสภาพอะพืชไม่น่าโตทันพี่ชายพี่ชายลืม sunflower พี่ชาย เออไม่งั้นเราจะมีดวงอาทิตย์ก็ว่าอยู่ทำไมเขาถึงปลูกช้าเขาไม่ได้วางไอ้นี่ไงเขาไม่วางไอ้ sunflower ไว้เออแม่ง สมองน่าแบบ300%ไงแชท เอาแล้วไงชอบซอมบี้เชียร์ลีดเดอร์แชทอยู่ฝั่งพืชแชทอย่าอยู่ซอมบี้เลยต่อให้แกอยู่ซอมบี้แกก็ไม่ได้เธออยู่ดี นั่นวอลนัทเหรอแชท คุณบิงกี้ดอวิงนะฮะนักวาดฝึกหัดนะฮะ Let him eat Wonder of you นายมันอะไรของนายนะ Wonder of you The zombie is coming มันคนละคำไหมล่ะออกกินไงกินเป็นคำไปเออกินผักแซ่บๆกินผักดีนะฮะสนับสนุนให้คนกินผักนะฮะกินพืชกินผักซะบ้างพวกเราอ่ะจะกินแต่เนื้อจริง เชี่ยน่ากลัวว่ะ What the fuck What the fuck is this shit bro เออนี่คือ นี่เนี่ย นี่คือกูควรกลัวหรือควรจะขำวะเนี่ยเนี่ยควรกลัวหรือควรจะขำดีเนี่ยมันดูทรมานแปลกๆไปอ่ะชัดไม่เอามาคลิปกูดูหมอเลยเนี่ย มันเหมือนกูเห็นอะไรในเบ้าตานะขออีกทีดิอ้าวอันนี้กูควรกลัวใช่ไหมเนี่ย
Wait, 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 wait.
ซอมบี้ตัวนี้นี่รสนิยมดีนะเนี่ย อ๋อพืชใหม่ไงชัดพืชใหม่พืชใหม่
I put the new 4Gs on the G. I trap into the bloody bottoms is underneath. 'Cause all my niggas got it out the streets. I keep 100 racks inside my G. I remember getting.
เออ มันเป็นพลังของพืชใหม่ไงชัดแบบว่า เข้าไปปุ๊บมันเป็นกับดักอะคล้ายๆกับตัวไอตัวง่ำอะไอตัวง่ำอะเออที่มัน one shot kill อะเออคล้ายๆคล้ายๆกันแต่ว่าอันนี้คือโยนศพออกมาด้วยไงเออเขาคายศพทิ้งด้วย น่ารักนะฮะน่ารักนะฮะ คุณอะไรนะ ไม่ ชื่อตาลไม่ละอ่านไม่ออกชื่อไม้น้องเขาชื่อไม้นี่ไงเนี่ยชอบวาดแนวน่ารัก sexy action เขาบอกว่าเขามีไอเดีย นายมีไอเดียอะไรของนายเหรอบอกเราได้นะ คิดสภาพมึงทำอย่างเงี้ยแล้วแกล้งไปแกล้ง pea shooter โอ้ยไอ้เหี้ยสรรหาคิดได้ป่ะ นี่ที่เขาเรียกว่าจับกอกน้ำไหมแชท เรียกว่ามีประสิทธิภาพแชท แค่มึงไม่ต้องเอาไอ้ตัวน้ำแข็งมาใส่กับตัวไฟ แล้วมันยิงทอดอีกทีนึงก็กูจะเครียดจะตายเลยเนี่ย มันก็ต้องเปลี่ยนไปตามช่วงเวลาไงแชทก็ภาคแรกก็มีเปลี่ยนบ้างกับภาคสองก็เปลี่ยนบ่อยไงก็หลากหลายดีไซน์ไงใช่ไหม ก็เปลี่ยนจนจะจบเกมแล้วเนี่ยเมื่อไปตอนที่ภาคแรก เปลี่ยนจนจะจบเกมไปเนี่ยไอ้ภาคสองเนี่ยภาคแรกนี่คือแบบว่าเปลี่ยนอยู่ไม่กี่ตัว